สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับช่องฮักแพงลำเพลิน
สวัสดีครับ
Official นะครับ
สวัสดีค่ะ
น้องมาเบิ่งบ้านพักน้องฮักแพงว่าน้องฮักแพงคือวันไหนพี่น้องติดตาม
น้องแบงค์อยู่บ้านพักนะคะ
ติดตามว่าน้องอยู่ มาให้กำลังใจฮักแพงเลยพี่น้องตรงข้ามเลยครับ ตรงข้ามสนามกีฬา
นี่คือบ้านพักหนูเองหนูสิมาอยู่นี่ หนูสิมาอยู่นี่พ่อ หนูสิมาอยู่นี่
กดติดตามว่าน้องจะอยู่ตรงไหนครับ
ภาษาอีหยังกัน
มันอาจเสียนานจักหน่อยได้พี่น้องเพราะว่าเพิ่งมา
แบบนี้แสดงว่าโกหก
เพิ่งจะมาทำความสะอาดพี่น้องว่า
อันนี้เมื่อคืนนี้พี่นุกเกอร์กับพี่เก๋มาทำความสะอาด
ทิ้งไปประมาณเดือนสองเดือน
ใช่แล้วมาทำความสะอาดแล้วนะครับ ได้ประมาณนึงนะครับ ทำความสะอาดซอยกันให้มันเป็นตาอยู่
อันนี้เป็นพี่แดนมาจากทีม
เราจะมีที่นี่เทนะครับว่า
พี่เจนนี่
เยี่ยมให้หล่ะเยี่ยมนะ เขาไม่ได้ออกมาโลโก้เขาออกมา
โอ้หลายคนอยู่เลยครับ
สู่ หาเงินหาทองเข้า มันอาจจะยังไม่สะอาดตาเท่าไหร่พี่น้องเพราะว่ายังไม่มีใครอยู่ช่วงประมาณเดือนสองเดือนครับ แล้วประมาณหนึ่งพี่น้อง
นี
นี่คือของที่เขามาไล่สดกันมือนั้นกับพี่มานะ
่ แมน
เดี๋ยวคิดว่าอาจจะมีอีก
เสียค่าเช่าด้วยนะครับ
อาจจะยังแบบว่าสะอาดค่ะเพราะว่าบ่มีคนอยู่เนาะเมื่อวานนี้พี่นุกเกิดกับพี่เก่งกับพี่ปองค่ะลุย
แมน ทำความสะอาดได้อยู่ประมาณนึง
ทำความสะอาดได้ประมาณหนึ่งเพราะว่าสามคนสามแรงมันกับ
เพราะว่า
<laughs> แล้วมันหลายด้วยครับหมู่บ้านมันหลาย
เกือบ2 เดือนครับผมเคยอยู่ประมาณเกือบ2 เดือน
บาดนี้ที่มี น้องๆแดนเซอร์มาอยู่กันสิพากันอยู่พากันคอยทำความสะอาดเอาบาดนี้ โอ้น่าเป็นห้องพักหญิงบ่ลูกกัน
อันนี้เป็นคุณครูนะคะคุณครูมาจากสำนักงาน
อ๋อนี่คุณครู
อะไร
สำนักงานนกกระจิบนกกระจิบ
<laughs> แต่ครูเก่งกับครูกาครูเกอร์
เอา
ครูเกอร์
อยู่บ้านนั่นอยู่บ้านนั่น สั่งเหรอฮะ
อ๋อค่อยๆทำความสะอาดก็สิค่อยๆเป็นตะยูดอกครับ ถือว่าไม่อยู่เด้อครับเดี๋ยวบอกได้นี่ไม่สร้างกันไม่เองเลย หังมาแต่ว่าหังบ่ค่อยมีคนอยู่ทำความสะอาดมันก็เลยกลายเป็นแบบ แม่นิดๆหน่อยๆ
อันนี้ห้องนี้ทิ้งไว้ก่อนนะเผื่อเบื้องหลังเข้ามา นี่ไว้ก่อนยังไม่เจอห้องบอกเลยพี่
นี่ทีมพี่
เพราะว่าคิดว่าบอก
แดน
จะได้บอกแดน
พี่เจนนี่นะคะ
อ๋อของ แดนชุดพี่เจนนี่เห็นบ่เนี่ย
เบื้องหลังอย่างอื่นเบื้องหลังก็รวยให้สี่ที่
เอ้า เอ้ามื้อนี้มื้อวานก็เห็นมาทำความสะอาดซอยอยู่เด้นี่
ร้องทำไมลูกร้องทำไม ไม่ได้ร้องนะ
แล้วบอกให้ผมลงมา
ผมผู้สาวบนไหน
ลงมามันจะตามหมด
แตงปู อุ้มไว้ฟันอุ้มไว้ฟัน
เดี๋ยวผมจะมาเก็บที่นึง
อยู่ไปเจอ
ลุยพ่อ ขอหวยหน่อย
รู้สึกว่ารอบนี้ร้อยเอ็ดเยอะนะ น้องแก้มเหมือนกันร้อยเอ็ด
อ๋อนี
กีฬาไม่ต้องไทย่ลูก
น้องเอส อยู่อำเภอใดลูก อำเภอเมือง
เดี๋ยวมาหาเงินใส่พอใส่แม่สุดยอดแล้ว
เอาฟังลูกขยันขยัน
ขยันไหมครู
ตังปูปูโอ้ยแต่ เอากัน
หนึ่งสองสาม
นี่
ไป
จะสร้างนะกังฟู
ตะกี้บ่มักหมาบ่มักหมา พอได้มาเรียกของอายอายแล้วมาฝากของอายมันตาครับ
กำลังไหนนี่มาไปซื้อให้
ค่อยๆทำความสะอาดเอาครับ อยู่หลายๆคนซอยกันรักษาความสะอาดให้เป็นตาอยู่ดอก ห้องน้ำหนึ่งสองสามสี่ห้าห้อง โอเค เนี่ย
พ่อแพงก็เป็นแดนเซอร์ใหม่นะ
เออพอเห็นซ้อมอยู่มั้งหัน
น้องเต้น น้องทั้งร้องเล่นเต้นรำนะครับ ทุกคนยูเจนปีนี้ก็เป็นแดนเซอร์หมดนะครับ
ชอบชอบ
ซอยกันซอยกัน ต่างออกกำลังกายไปนำ
บอแมนมากเพราะว่า ก็เติบโตมาจากแดนเซอร์หนูอ่ะ
จริงๆจะเป็นศิลปินก็ต้องเริ่มจากแดนเซอร์หมดทุกคนนะครับ ที่ไปยืนร้องเพลงอย่างเดียวไม่ได้เด้อแต่ว่ามีสเต็ปว่ามีอย่างเนาะมันก็ต้องฝึกกันนะ
นี่
<laughs>
กว้างไหม
อืม
กว้าง
ถือว่ากว้างนะหมองอยู่หมองเศร้า
นี่พี่กวาดนะคะ พี่มาอยู่หนูพูดเล่นนะหนูไม่ได้มาอยู่หนูไปอยู่หอเหมือนเดิมเพราะว่าบางที่เขาไลฟ์สดเขาอย่างมันก็รบกวนคนอื่นเขาต้อง
อ่า
แบบว่า ดูด้วย
ส่วนร่วมเนาะอยู่นี่เนาะส่วนร่วม
ส่วนรวมอยู่นี่มันเป็นส่วนรวมนะคะ แต่จะแวะมาเล่นก็ได้เล่นก็ได้
ไปไทยเนี่ยไปไทยเนี่ย เอา
ก็อ่าน
เอาไปไทยเนี่ย ถ่ายไปเลยบรรยากาศเลย
พี่ปูมานี่
เอา กังฟูเอ
พาเรียนพี่สอ้นพี่ลูกยัง
ย
หมาเห็นยัง
ไอ้เกอร์
เข้าใจความรู้สึกเลยเนาะ
ไอ้เกอร์มามือสอง
เห็นปะ ตอนที่มาใหม่ๆเนาะเข้าใจความรู้สึกของแบบตอนที่มาสอนเนาะ
แม่
เข้าใจความรู้สึกของทุกคนที่เขามาใหม่ๆนะ
เพราะความหวังมาเยอะ
แล้วก็คิดนั่นคิดนี่นะ อืมเอา
มันหลาย ๆ อย่างการอยู่ร่วมกันสังคมการทำงาน
แมน แมน
และอีกอย่างคือต้องขยันขยันซ้อมถ้า
ให้ อืม
แมน
บ่ซ้อมก็เฮ็ดงานบ่ได้
เมื่อยแล้ว
ก็โชว์ไม่ได้
คือเห็นพี่น้องจนป่วยแต่ละคน
เมื่อยเด้ อฤดูกาลบ่หันซ้อม ยิ่งครูชาติยิ่งเป๊ะนะคะต้อง
โปรดติดตาม
ปีนี้อาจจะครูชาติอีกก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่า เป็นลูกไปแล้ว
<laughs> อ๋อเป็นลูกครูศาสตร์แล้ว
เป็นลูกครูไปแล้ว
เป็นลูกครูไปแล้วโอ้นั่นสองหนังนั่น
ว้าว
แม่ อย่าเฮ็ดจังซี่
เอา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 
แม่อย่าเฮ็ดจังซี่เด้อมันร้อน
เฮ้ย
ผู้ใดมาขอไปนี่
มันเป็นเสื้อเป๊
ปีบ่ปีปีปี
หนูคืออย่างนั้นหนู คันเห็นเสือสีแลนด้วยมันร้อยอยู่หนูสีแลน
แค่นี้ตัว
เฮ้ย อยาห้อย
โอ้ยจับใส่ได้นั่นนี่ตัวจับ
อยา เอาพี่น้องครับให้กำลังใจกัน เดี๋ยวก่อน นี่ได้ครับ
นี่ใช่อะไร คุณ
อันนี้มาส่งน้องหรือส่งลูกเนี่ย ที่ไหนลูกคนไหน
มาส่งลูก
เอาลูกขึ้นไงกับแม่ป่ะเนี่ย เจ้าที่ไม่รอดเจ้ามือไหน เจ้าที่ชื่อลูกเจ้าก็ได้นอนของแน่นอน
ว่าน
ที่ละ30 โลมาจากโคตรพวกมะม่วงบักแตงเอาจาก10 โลซะจาก5 โลกับพ่อแล้ว
เรามาส่งลูกสาวก่อนนั่น
แม่ลูกก็ไงลูกไงก็
อืม
นี่พ่อกับแม่กับมาส่งคือจังหนู
แม่อีก
แม่น
เลยแต่พ่อกับแม่มาส่ง
แล้วมาแต่ไสนี่
อ๋อลูกอายุเท่าไหร่
หลายๆคน
หึ
คนใดจ้ะ
เออแล้วมาแต่ไสนี่แล้วมาแต่ทางใด
อายุเท่าไหร่
แล้วมาแต่จังหวัดใดสนอก
16
16 ปี
ฮะ
แต่ละอัน
หน่อยก็แพงใหญ่ก็แพงอีก
นี่จะพูดสูง
นี่ล่ะหุ่น แต่งตัวเข้าไปแล้วหุ่น ดีตัว
แต่คนไหนจ้าคนนี้บอก
อ้าว
มาเลยแม่ออกกำลังกาย
มาเลยมาเลยครับ
มือละ2 โล
มากันหลายๆครับมากันหลายๆรับหลายอยู่ บรรยากาศนะครับผม พาน้องๆแดนเซอร์นะครับเขาที่พักนะครับผม พักผ่อนลอกครูชาตินัดกันอีกทีหนึ่งนะครับ
มาจะใส่เหรอจ้ะ คุณ
กุด
สิ
ชุ่มยโสไปแล้ว
เอามาตรงนั้นเดียวกันตัวนี้
เบิกมาเลยนี้ไหนอยู่ใส่อ้วนของหลัง
ผ่านเข้ามานะพวกผมมายุเสียผ่านเข้ามาเลย อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม มาส่งคนหน่อยเขาหอพัก
ที่ ปกตินะ ก็ต้องแปลใจค่ะหนูถ่ายคลิปอยู่หนูไปดมหนูก็ถ่ายเมื่อกี้แต่ว่ามันเป็นความลับนะคะเราเผยแพร่ไม่ได้ลงได้เฉพาะตอนที่อัดรายการแล้ว
ไม่มีใครถ่ายได้
ไม่มีใครลงได้
ไม่มีใครลงได้ คือว่า
บ่เป็นว่าบ่สนใจ
ให้ซิดเออให้ซิดให้ซิด
FC ด้วยค่ะเขา อยากทายอยู่แต่ว่ามันต้องเป็นความลับไปก่อน
เออให้ซิดทางรายการเนาะ
แล้วก็เราติดตามนะคะ
อ่า
Super 100
คลิปนี้ฝากไว้ประมาณแค่นี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยครับผมสวัสดีครับ